จริงๆแล้วพายุตัวนี้นะครับที่จะเข้ามาเป็นพายุที่บอกตรงๆว่า ถ้าเข้า
ค่ะ
เป็นพายุที่แรงมาก
อ๋อ
ถ้าไม่เข้าไม่เป็นไร
ค่ะคือคืออย่าเข้าดีกว่า <laughs> เข้าแล้วไม่รู้จะไปไหนค่ะอย่างเงี้ย
ผมขอดูแผนที่แผนที่ที่ดูชัดๆนะครับ
ที่เราแบบว่าอยาก เข้าไปป้องกันอะตรงส่วนไหน
ตรงส่วนเนี้ยตรง
อ๋อที่มันว่างๆเขียวๆว่างๆนี่
อ่าว่าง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 เขียวเขียวเนี่ยอ่า
อ่ะ
ก็
ถ้าว่างๆเขียวๆนี้
ตรงเนี้ยแค่นี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่า
ถ้าผมกับกระแตแล้วก็พร้อมกับชาวบ้าน เราเข้าไปปลูกป่าตรงนี้
ทำไมคะ
คิดคิดว่าน่าจะได้ไหมครับ
ได้สิ ได้เริ่มกันคนละต้นสองต้นเนี่ยถ้าเราไม่เริ่มอะไรจะไม่เกิดดีที่สุด
มันน้อยไปเหรอ
ได้ไหม
มันน้อยไปใช่ไหมเห็นในเนี้ย
แต่เรายังไม่เห็นของจริงเลย
เออ
แต่พี่ว่าแค่นี้
แต่แต่ก็รับปากเขาไปแล้วนะ
สบาย เออสบาย
ก็ต้องปลูกให้ได้นะ
เออเอาเถอะสู้สู้
เพื่อชาวบ้าน
สู้เพื่อพี่น้องของเราครับ
ไม่มีท่านอนเลย
โหน้ำมันขึ้นมาเยอะจริงๆนะฮะ
จริงๆ ถ้าเราดูข่าวเนี่ยนะคะ จังหวัดสมุทรปราการตรงนี้แหละค่ะหมู่บ้านที่ว่านี้เนี่ยคือเป็นข่าวและภาพข่าวน่ากลัวมากโดยเฉพาะวัดที่พี่หลวงไก่กับน้องกระแตไป
ครับ
ฮะ
แล้วแล้วเณรแล้วพระเขาอยู่กันยังไงอะคะ
เขาก็อยู่เพื่อเพื่อเป็นอะไรที่ว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวให้กับชาวบ้านอีกทีหนึ่ง
ลำบากมากเลยนะ
อืม
ถ้าสมมติว่า พระออกจากวัดกันหมด แล้วก็แล้วชาวบ้านก็จะอยู่ไงเขาก็ไม่มีอะไรที่ที่ต้องมายึดเหนี่ยว
พึ่งใจ
ทางใจพึ่งทางใจ
ครับ
ก็ตอนนี้ ทั้งเจ้าอาวาสทั้งเณรทั้งอะไรก็อยู่ ต่อสู้กันกับชาวบ้านต่อไปครับ
หมู่บ้านนั้นเนี่ยนะคะ คือพอรู้แล้วว่าจะมี storm surge แล้วใช่ไหมคะ ปกติเขาก็ต้องเจอน้ำแล้วก็ย้ายกันมาตลอดแล้วชาวบ้านนี่คือเขาทำใจเตรียมรับไว้ไหมคะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาเขาเขารับกันมานานแล้วครับเขาบอกเขาไม่ต้องเตรียมโดยเฉพาะยายยายแป๋วครับ
ยายแป๋ว
แกบอกว่า
ฮะฮะ
ใช่
เออหลวงไก่เอ้ย ยายไม่ต้องเตรียมตัวรับหรอกยายรับมาสิบเอ็ดหลังแล้ว
ใช่
อะไรอะไรอะไรคือ
ย้าย
คือ
รับสิบเอ็ดหลัง
คือแกย้ายบ้านจากจากที่เราเห็นเสาไฟเมื่อกี้ที่แท้งน้ำอะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
แกย้ายจากตั้งแต่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นแล้วมาอยู่ตรงที่เราเห็นเนี่ย
ตรงนั้นนะคะ มาจนถึงฝั่ง ค่ะ
ที่อยู่แกที่ที่ยายแป๋วอะที่ใส่
อืม
ค่ะ
เมื่อกี้ครับ
ก็คือถอยล่นมาเรื่อย
สิบเอ็ดหลังแล้ว ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วภารกิจที่ไปรับปากเขาไว้เนี่ยเราต้องใช้เวลาหลายวันใช่ไหมคะ
มันต้องหลายวันแน่เลยอะ
แล้วแล้ว
ตอนแรกตอนแรกไม่คิดว่าจะหลายวันตอนแรกเห็นมันมันในแผนที่ที่หลวง
ค่ะ
แล้วแผนที่เขาไม่ได้บอกมาตรามาครับแล้วผมก็ไม่รู้นะว่าโอ๊ยเขาถ่ายผ่านดาวเทียมมาไงเราก็ไม่รู้ว่าเออมันเล็กๆนิดเดียวมันน่าจะได้
ไก่บอกโอ๊ยนิดเดียว
คุณผู้ชมคะภารกิจที่พี่หลวงไก่กับน้องกระแตรับปากอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะไว้บอกว่านิดเดียวแป๊บเดียวก็เสร็จเริ่มแล้วจริงๆนะทั้งสองคนจะไหวไหมช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะภารกิจสัปดาห์นี้คือการเปลี่ยนตามคำขอนะคะชาวบ้านขอมาแล้วว่าหลวงไก่กับกระแตช่วยกันปลูกป่าหน่อยได้ไหมเราจะไปชมกันต่อเลยค่ะ
โอเคเอาครับ ครับครับ กลับไปก่อนกลับไปก่อน
ว้าว
กลับไปก่อน
พี่ล่วงกับแก
ในแผนที่
มีน้ำใจนะเนี่ย
มันมันมันใหญ่ไหมครับ
ก็ถ้าเห็นในแผนที่นิดเดียวครับเดี๋ยว
อืม
อ๋อ
วันนี้เรามาดูของจริงกันว่า
ดูของจริงเลยผมบอกว่าคงไม่ใหญ่เท่าไหร่
ครับ ได้
อืม
ไม่เกิน
ครับเดี๋ยวเรา
เพราะว่า
กำลังของเราหรอกนะ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันเลยครับวันนี้
แต่ ไหนๆก็รับปากชาวบ้านแล้วชาวบ้านจะช่วยกันอีก
มัน มันจะถึงหรือยังคะเนี่ย
จะถึง
ใกล้ใกล้แล้ว
เดิน
หรือยังครับ
ไกลมากฮะ
ครับใกล้แล้วครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ
อ๋อใกล้แล้วค่ะ
สุดยอดครับ
อุ้ยพี่ดูขยะ
ก็เหมือนเมื่อวานครับคือตรงนี้ก็คือแนวชายฝั่งเหมือนกันขยะก็เข้ามาจากทะเลเหมือนกัน
เยอะมากเลยอ่ะ
น้ำน้ำมันซัดมาจากฝั่งก็ก็ตรง
ทะเล
ก็ก็จะเข้ามาสะสมจนชายฝั่งเหมือนกัน
นี้ถ้าเป็นที่ คือตรงนี้เท่ากับช่วยกรองไว้ด้วย
ครับ
ตรงนี้ว่างเลยเนี่ยไม่มีต้นไม้กั้นเลยเห็นทะเลเลย
ก็เนี่ยครับแปลงแปลงนี้ที่เราจะให้ปลูกครับ
ฮะ เอ้าไม่ใช่ตรงนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ครับแปลงด้านหน้านี่ครับ
ไม่ใช่ตรงนี้
ฮะ พี่น้องครับ
พี่น้องครับเป็นไงครับบีล่วง
มีเวลาแค่
สองวันสามวัน
สองวัน สามวัน
ก็ก็ไม่ต้องพักกินข้าวไงก็ปลูก <laughs> กว่าจะปลูกให้เต็มเนี่ยพี่ว่าประมาณกี่ต้นเนี่ย
ทำไงดี
ก็ถ้าสองคนนี้ก็คงจะประมาณสักเดือนหนึ่งครับ แต่ถ้ามีคนเยอะๆนี่ก็อาจจะภายเสร็จในหนึ่งถึงสองวัน
ทุกวันนี่น้ำมันยังขึ้นมาถึงข้างบนไหมคะ
ทุกวันครับน้ำก็ยังท่วมมาถึง
อ๋อ
นี่ก็สงสัยจังสงสัยอื่นที่เราจะเอาอยู่ไหมเนี่ย
ชายฝั่ง
ใช้ประมาณกี่ต้นได้ครับ
ต้องใช้
ก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสามพัน ต้นครับ
ฮะ เอาแล้วแล้วแล้วพวกเราจะไปเอาต้นไม้ที่ไหนถ้าสองสามพันต้น
สองสามพันต้น
ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปขนกันครับ
ฮะ
เดี๋ยวเราจะต้องไปขนต้นกล้ากันอีก
ไปขนต้นกล้าอีก
ไปขนก่อนคือแค่ขนก็หนักแล้วใช่ไหมพี่หลวงผู้ชายอะนะ
ครับ
เอาไปสองพันเก้าแล้วกันอีกร้อยต้นหนู
โอ้พระเจ้าจอร์จยอดมาก แต่ทำไมเนี่ย
ทำอะไร หนูมี วิธีของหนูแล้วหนูจะแก้ไขโลกร้อน
ปลูกต้นไม้นะ
ไม่ใช่ปลูกต้นไม้ก็พี่หลวงไง
เอา
หนูมีวิธีแล้วหนูจะไปเก็บขยะเดี๋ยวไประดมชาวบ้านให้เขาเย็บถุงดีกว่าไปแจกถุง
ดูหาเรื่อง สุดเตจะสุภาพสตรีจังนะ เมื่อกี้พี่นั่งนึกได้แล้วว่าพี่จะไปหาใคร
ไปหาใครอ่ะหาใครช่วย
เพราะพวกพี่เยอะ น้องๆพี่เยอะ
อืมแยกย้ายเลยไหม แถวนี้มีร้านขายผ้าดิบไหมคะ
ไปเปียกหมดเลย
ผ้าดิบแบบร้านขายผ้าค่ะ มีผ้าดิบขายไหมคะ
นี่ค่ะ
สิบนี่นี่ใช่ไหมคะ
อ่า
สามสิบคน คนละถุงถุงหนึ่งก็เมตรหนึ่ง ได้ผ้าแล้ว อ่าเดี๋ยว ไปหาซื้อสีดีกว่านะคะทำเพ้นท์ให้มันสวยๆหน่อยนิดนึงอะไรอย่างงี้เพราะว่าผ้ามันสีขาว ดูไม่ดูไม่สิน <laughs> ได้ของครบหมดแล้วนะคะก็เตรียมพร้อมที่จะทำถุงลดโลกร้อนกันแล้วแต่ว่า พี่ไก่เป็นไงบ้างไม่รู้ตอนนี้หาคนได้สักกี่คน
คือมานั่งนึกครับผมผมส่งคนกระแต คงสิบสิบกว่าไร่ผมคงปลูกไม่ทันแล้วครับเลยถามชาวบ้านเขา ว่าเออมีที่ไหนที่พอไปขอกำลังจากเขาได้บ้าง
จำนวนเด็กจะ
ก็
ให้ไปร่วมโครงการนี้สักเท่าไหร่อย่างไร
ผมสักร้อยคนเพราะเพราะได้ข่าวว่าน้องๆก็เคยไปปลูกป่ามาแล้วครับอยากอยากให้น้องๆไปไปไปช่วยพอนึกถึงอาชีวะผมก็เป็นเด็กช่างมาก่อนนะครับคือพูดง่ายๆเด็กช่างรักจริง
ก็ยินดีที่จะร่วมโครงการกับ
ขอขอบคุณมากครับ
จะจนก็รวยหัวใจรู้ไหมครับ ใครลองได้รักรับรองว่าร้อยนะ
ช่างยนต์ครับช่างยนต์ครับ
ทำกันดู
นี่ช่างมันเถอะครับช่างมันเถอะ เดี๋ยว น้องน้องนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะ ภาวะภาวะโลกร้อนดูใช้กับถุงผ้า ดูดีมากเลยนี่เนี่ยเนี่ย กระเป๋าช่าง ชัดเจนเลยอ่ะ สุดยอดเลยเอาทาเป้ พี่กับน้องกระแต จะปลูกป่าแต่พี่ไม่มีกำลังหรอกครับ เลยอยากจะขอ ขอช่วยน้องๆในฐานะที่พี่หลวงไก่ก็เป็นเด็กช่างคนหนึ่งด้วย แล้วก็จบช่างอุตสาหกรรม ฮะเข้าใจแล้วใช่ไหม ตาตาตาแป้งเลยตาแป้ง ก็มาขออนุญาตท่านผอว่า ขอน้องๆไปช่วยปลูกปลูกป่ากับพี่ได้หรือเปล่า แล้วก็อนาคตเราจะได้ย้ายน้ำทะเลเซาะใจฝั่งได้ไหมครับ โอเคเด็กช่างมันต้องอย่างนี้
จะได้รู้ว่าเด็กช่างอย่างเรา รักจริงไม่อรอเศร้าเฮอ
ใครว่าน้องเจ้าชู้ ป้าสวัสดีค่ะ ป้ารับเย็บผ้าหรือเปล่าคะ เป็นเป็นผ้าดิบอะค่ะป้าทำถุงผ้าแบบ ลดภาวะโลกร้อนเป็นกระเป๋าใช้แทนถุงพลาสติกอะค่ะหนูเอาสักขนาดขนาดนี้แล้วกันเนาะ
เอากี่ถุงเนี่ย
ค่ะ
ทำกี่ถุง
ประมาณหนูว่าจะสักสองร้อยถุง
อ๋อสองร้อยถุงแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว สวยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาตกแต่งดู
แต่ แต่
ไรพี่เบ้า
แต่ทำไมอายุมากขึ้นขนาดนี้ฮะ
ไม่ใช่ นี่
แต่
ตาจะตื่นนะ
อะไรไม่เจอไม่ไม่เจอกับพี่แค่แค่ประมาณสองชั่วโมงนี้ อายุมากไปเนี่ย
โอ้ดีดี
น้องสาวน้องสาวชื่ออะไรคะ
นี่ไม่ต้อง
อาย